สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattanan K แล้วนะคะ วันนี้เราจะมานั่งเมาส์มอยกันซึ่งเนื่องมาจากว่าแฮชแท็กการย้ายประเทศหรือว่ากลุ่มการย้ายประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมาแรงมากๆนะคะในช่วงนี้ วันนี้นะคะกั้งก็เลยจะมาเมาส์มอยนะคะถึงเรื่องการย้ายประเทศมาที่อเมริกานะคะด้วยโครงการออแพร์ของดิฉันเองนะคะเป็นข้อดีข้อเสียของการย้ายประเทศมาเป็นออแพร์นะคะว่าจะมีอะไรบ้าง คือมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อดีที่แยกออกไปเลย ข้อเสียแยกออกไปเลย มันอาจจะเป็นแบบรวมๆกันนะคะ เพราะว่าแบบบางทีอะชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแบบดีไปเลยหรือว่าเสียไปเลย บางทีมันมีเรื่องแย่ๆที่ผ่านเข้ามา พอเราเรียนรู้ที่จะปรับตัวที่จะแบบแก้ไขปัญหา สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นข้อดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะแบบมาเมาส์มอยถึงข้อดีข้อเสียรวมๆกันและรวมๆกันละกันเนาะโอเค มาดูกันที่ข้อดีนะคะ จดไว้ก่อน เพื่อลืม ชอบพูดไปเรื่อยนะคะ เข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆ จดไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องแบบหลงทางไปไกล ข้อดีนะของการเป็นออแพร์เลยอะอย่างที่หลายๆ คนรู้ว่าออแพร์ก็คือโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ เรามาด้วยวีซ่า J1 วีซ่าแลกเปลี่ยน แล้วก็เราอะได้รับSSN นะคะ คือ Social Security ของประเทศอเมริกานี่แหละ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขของการทำงานอยู่ อันนั้นเราแบบค่อยไปพูดถึงเรื่องของการเป็นออแพร์แล้วกันเนาะ เราอะสามารถทำงานโดยการเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ อยู่กับ host family ได้รับค่าตอบแทนอาทิตย์ละ 195.75 เหรียญนะคะทำงานไม่เกิน 45 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เราอาศัยอยู่กับ host family เลย มีห้องนอนส่วนตัว บางคนมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ หรือว่าแชร์กับเด็ก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรามีห้องนอนส่วนตัว แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต host family บางคนมีซิมการ์ดให้นะคะ เป็นแบบ Family Plan คือเราสามารถใช้เน็ต Unlimited หรือว่าโทร Unlimited ได้นะคะ โดยไม่ต้องเสียเงิน เพราะว่าเราแบบใช้ซิมของ host นะคะ พอวันที่เราย้ายออกบ้านเนี่ย เราก็คืนซิมให้กับ host host ก็แบบเอาให้ออแพร์คนต่อไป แล้วก็ ใน1ปีที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะคะ เราสามารถ rematch ได้ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียค่า rematch นะคะ แล้วก็เวลาที่เราต้องย้ายไปบ้าน host family อื่นๆเนี่ย ทางเอเจนซี่ก็จะจ่ายค่าเดินทางให้นะคะ อย่างกั้งเนี่ย rematch จากแคลิฟอร์เนียนะคะ มาที่นิวแฮมเชียร์เนี่ย ก็ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ family เขาก็จะ เอ้ย เอเจนซี่เขาก็จะจัดการให้ประมาณนี้เนาะ ต่อมา อีกข้อหนึ่งนะคะ คือในหนึ่งปีของการทำงานเป็นออแพร์เนี่ย เราสามารถ take vacation ได้ 2 สัปดาห์ ก็คือเราไปเที่ยวได้เลยนะคะ โดยที่เราอ่ะยังได้รับเงิน 95.75 ต่ออาทิตย์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเราสามารถ take vacation ได้ 14 วัน ก็คือ 2 อาทิตย์นะคะ แต่ Family บางคน Family บางครอบครัวเนี่ยเขาให้เราแบบอาจจะเป็น 3 อาทิตย์ หรืออาจจะเป็นแล้วแต่นะคะ อย่างกั้งเนี่ยกั้งก็เคยได้2 อาทิตย์มาแล้วนะคะ โดยที่แบบว่าเคยใช้ไปแล้ว 1 อาทิตย์ แล้วแบบอีกอาทิตย์ที่เหลือเขาให้เราไป 2 อาทิตย์เลยนะคะ ก็คือแบบว่าได้เงินแล้วก็ได้มีเวลาเที่ยวเต็มๆนะคะ แล้วก็เราจะได้เรียนด้วยนะคะ คือในโครงการเนี่ยเราจะได้เรียนอย่างน้อย 80 ชั่วโมง หรือว่า 1 เครดิตนะคะ หรือว่า 3 เครดิตจำไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โดยที่ Host Family เนี่ยจะเป็นคนออกต้นทุนให้เรานะคะจำนวน 500 US ดอลลาร์นะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่เรียนคอร์สฟรี อย่างกั้งเนี่ยกั้งเรียนคอร์สฟรีนะคะ host เนี่ยไม่ต้องจ่าย host เนี่ยไม่ได้จ่ายอะไรให้เลย 500 ดอลลาร์เนี่ย host ไม่ได้จ่าย เพราะว่าเราไปเรียนฟรีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอออกจากโครงการเนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วนะคะ host เนี่ยจะต้องสนับสนุนค่า education ให้กับออแพร์ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเรียนคอร์สฟรีใช่ไหม แต่ว่าเราอ่ะควรที่จะต้องใช้สิทธิ์ที่เราควรจะได้นะคะ อย่างบางคนแบบเรียนคอร์สฟรีไปแล้วอ่ะมันเป็นคอร์สฝึกภาษาเรียนฟรีไปแล้วนะคะ แต่ว่าแบบมีความสนใจเราอยากจะไปเรียนเปียโน เราอยากจะไปเรียนเต้นรำเราอยากจะไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่าย อันนี้เราจะต้องคุยกับทางที่ปรึกษา แล้วก็คุยกับทาง host family นะคะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเขาจะต้องจ่ายค่า education ให้กับเรานะคะ ต่อมาคือเราได้ฝึกภาษาแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยมาอยากมาเป็นออแพร์อยากย้ายประเทศมาก็คืออยากฝึกภาษาอังกฤษให้มันเก่งขึ้น แล้ว1ปีที่เราเป็นออแพร์อย่างน้อย1ปีเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องเก่งภาษาขึ้นแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะล้มลุกคลุกคลานไปเยอะนะคะงูคุปปะพาไปเยอะ ตกเครื่องบินตกรถตกเรือตกทุกอย่าง เพราะว่าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้น อย่างน้อยเนี่ยเราแบบได้คุยกับเด็กทุกๆวัน ได้คุยกับพ่อแม่ ถึงแม้ว่าบางคนไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้สนิทกับครอบครัว หรือว่าไม่ได้เป็น part of family อะไรใดก็ตามนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเราได้คุยกับเด็กอะคือถ้าเป็นเด็กโตอย่างน้อยเราไม่เข้าใจที่เขาพูด เขาก็จะสอนเรา บางทีอะคือแบบเด็กประมาณ4ขวบ5ขวบอะไรแบบนี้นะคะ คือมันอาจจะ อารมณ์เสียบ้างแหละ แต่เพราะเราไม่เข้าใจไง อธิบายให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนเรา แล้วเด็กวัยเนี้ยจะเป็นวัยที่แบบ ชอบเล่นเป็นคุณครูชอบเล่นเป็นคุณหมอชอบเล่นเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันก็จะสอนเราอะเป็นพวกแบบคำศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วเวลาที่เราได้ฟัง คนที่เขาแบบพูดกันครอบครัวพูดกันในบ้าน หรือเวลาที่เราไปที่นู่นที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษ มันจะช่วยแบบซึมซับให้เราเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษขึ้นนะคะ แน่นอนว่าเก่งขึ้นแน่นอน แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยก็มีเหตุผลที่อยากย้ายประเทศก็คือแบบอยากจะก้าวออกจาก comfort zone ของเรา อยากที่จะไปเจอมุมมองอะไรใหม่ๆ อยากที่จะไปเรียนรู้การใช้ชีวิตที่มันแบบ ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แน่นอนเราจะได้เจอโลกที่มันกว้างขึ้น ได้เจอมุมมองความคิดผู้คนวัฒนธรรมอะไรที่มันแตกต่างจากประเทศไทยมาก อาหารการกินเอ่ยมารยาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแตกต่างกัน แน่นอนมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ได้ปรับตัว ได้เปลี่ยนความคิดมุมมองความคิดอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตทัศนคติของเรานะคะ ได้ไปท่องเที่ยวแน่นอนเราได้ไปท่องเที่ยวนะคะ บางคนได้หยุดเสาร์อาทิตย์ ช่วงเวลา weekend เนี่ยเราแล้วก็แบบมีรถให้ใช้ โอ้โห อันนี้คือแบบดีมาก ได้แบบขับไปเจอเพื่อน ได้ไปเจอ ได้ไปเที่ยว อ่ะเสาร์อาทิตย์มาละนัด วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนดี อยู่ LA นะ คือแบบมีที่เที่ยวเยอะมาก แต่ก็ข้อเสียของกั้งคือแบบ ช่วงแรกนะคะกั้งแบบไม่ได้ใช้รถ ก็ต้องแบบนั่งรถเมล์นั่ง metro นั่งแบบ subway อะไรอย่างเงี้ย หรือช่วงที่อยู่บอสตัน ไม่มีรถก็ต้องนั่งรถไฟ มันก็แล้วแต่คนนะคะ บางทีคือแบบข้อเสียคือถ้าไม่มีรถอ่ะ มันก็ใช้ชีวิตอยู่ลำบาก แต่ถ้าบางคนเนี่ยอยู่ในเมือง ในตัวเมืองที่แบบว่าเดินไปแป๊บเดียวก็ถึง subway แล้วก็แบบไปเจอเพื่อนใน downtown อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ง่ายใช้ชีวิตง่าย แต่บางคนก็ไม่ อ่ะ แต่ว่าบางคนมีเพื่อน เพื่อนมีรถไปกับเพื่อนเน่เห็นไหมมันก็มีแบบข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ ไปเที่ยวอ่ะ ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไปเที่ยว National Park ไปเที่ยว City ไปเที่ยวแบบ museum อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คืออเมริกา มันจะมีฤดูที่มันแตกต่างกันใช่ไหม summer ก็มี beach มีอะไรให้เล่น มีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย ช่วง winter หิมะตกอ่ะก็ไปเล่นสกี ไปเล่นสโนว์บอร์ด ice skate อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะคะทุกคน ก็จะได้แบบใช้ชีวิตมุมมองอะไรที่มันแบบแตกต่างกันไปเนาะ เรามาพูดกันถึงข้อเสียกันดีกว่านะคะ ข้อเสียของการเป็นออแพร์เนี่ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับ บาง Family แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบโชคดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย บางคนคือแบบเจอ host ดีประเสริฐมากกราบ ข้อเสียก็คือบางครอบครัวคือแบบ มีตารางงานที่ไม่ชัดเจน บางอาทิตย์คือแบบได้หยุดวันไหนไม่รู้ แล้วแต่เขาจะให้ตารางเรามาอะไรอย่างเงี้ย บางทีไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว แล้วแบบวันเดียวอะแล้วไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่มีรถให้ใช้อีก อ้าว แล้วการที่จะเดินทางมันก็ลำบากนะคะ ก้างอะเคยพูด เคยแชร์ประสบการณ์หลายๆครั้งไปแล้วแหละเกี่ยวกับการเป็นออแพร์แล้วแบบว่าไม่มีรถใช้ แล้วก็ต้องแบบเดินทางลำบากกว่าที่จะไปเจอเพื่อนได้ กว่าที่แบบ จะได้ทำอะไรในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเดินทางก็แบบ หมดไปแล้วหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ทำทุกอย่างเหมือนเป็น ทำทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนเป็นแม่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีจริงๆแล้วเนี่ยออแพร์ มีหน้าที่แค่ดูแลเด็กอย่างเดียวนะคะ เราอาจจะได้แบบเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไม่เป็นไร เราอาจจะได้ทำความสะอาดห้องน้ำเด็กไม่เป็นไร แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเด็ก แต่บางครอบครัวไม่เลย บางครอบครัวคือเรา ต้องทำกับข้าวให้เขากินไม่พอต้องล้างจานให้เขาอีก ต้องกวาดบ้านถูบ้านให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบบางคนไม่ได้มีเงินเอ็กซ์ตร้าให้ก็มีนะคะ ต่อมาคือ บางครั้งเราไม่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ คือบางทีแบบว่าบางทีห้องเราติดกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เราจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ คือเวลาที่ไทยกับอเมริกามันต่างกันอยู่แล้วเนาะ เวลาที่ไทยเนี่ยเป็นตอนเช้าของเราเป็นตอนกลางคืน แล้วเวลาที่เราจะคุยกับพ่อกับแม่เนี่ย เราคุยตอนกลางคืน เขาก็แบบเราเสียงดังไปรบกวนลูกเขาอีก ไม่ให้เราคุยโทรศัพท์ เราก็เลยต้องแบบหาวิธีไปคุยข้างนอกบ้าน หนาวก็หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แล้วก็บางทีเราไม่ได้มีความเป็น part of family กับเขาเนาะ มันก็จะรู้สึกแบบ ขาดขาดเกินเกินแหละ บางทีก็รู้สึกประหม่า รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ เวลาจะเหาะเหินเดินอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเหมือนกับเขามองเราแบบลกหูลกตาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็มีนะคะ แล้วก็บางครั้ง แล้วเขาแบบเข้มงวดจนเกินไป บางคนคือแบบขี้งกอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เราแบบเน็ตก็ไม่มีให้ใช้ มีซิมให้ใช้ แต่ว่าเล่นเน็ตไม่ได้ เอ้า แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ก็เลยต้องไปหาซื้อซิมเอง จ่ายค่าเน็ตเอง ก็มีรถให้ใช้ แต่ว่าไม่ให้ใช้ส่วนตัว เอ้า คือให้ใช้แค่เฉพาะรับส่งเด็ก แต่ไม่ให้ใช้ส่วนตัว ก็งงไปอีกนะคะ จะเติมน้ำมันเองก็ไม่ได้ ไม่ให้ใช้ไงก็คือไม่ให้ใช้ จะเติมน้ำมันเองก็คือไม่ให้ใช้ เอาอย่าง <laughs> ก็เลยแบบ Uber ก็แพงแพงกว่าค่ากับข้าวอีกนะค่า Uber เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือบางทีเราอยู่ไกลบ้านเนาะความคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับว่าทำงานอยู่กรุงเทพพ่อกับแม่อยู่เชียงใหม่ ช่วงนี้วันหยุด ได้หยุดแบบ 4-5 วันบินกลับเชียงใหม่ซิอะไรอย่างเงี้ยได้ไปฮิวตัวเองแม่ไม่สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่แบบ FaceTime นะคะมันแบบอารมณ์คิดถึงบ้านอารมณ์เหงามันมาแน่นอนแหละ แล้วแบบเราก็ต้องหาวิธีว่าเราจะ กำจัด ความรู้สึกนั้นยังไงก็อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วมาติดไม่มีรถให้ใช้ แล้วแบบมาติดที่แบบต้องเดินทางลำบากมาติดที่ Uber แพงอะไรอย่างเงี้ยนะชีวิตก็จะรันทดนิดนึงนะคะทุกคน บางทีแบบ เจอเรื่องแย่ๆมาท้อแท้มาคือเรามีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือเราแต่บางครั้งบางอย่างเพื่อนก็ไม่สามารถช่วยเราได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือช่วยตัวเอง ก็คือต้องแบบเอาวะสู้ อาจจะร้องไห้ได้เสียใจได้แต่แบบสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนั้นมาด้วยตัวเอง พอวันหนึ่งที่เราก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้อะมันก็จะกลายเป็นข้อดีของเราคือเราเก่งขึ้นเรากล้าขึ้นเราไม่กลัวกับแบบ ปัญหาที่เราจะต้องเจอถึงแม้ว่า เราอาจจะต้องแบบได้ย้ายประเทศอีกหรือว่าเราอาจจะไปที่นู่นที่นี่อีกเราก็จะไม่กลัวแล้วกับการที่ท้อหรือว่าการที่ ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นเนาะอันนี้ก็กลับกลายมาเป็นข้อดีนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นข้อเสีย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อดีข้อเสียของการมาเป็นออแพร์กั้งเคยทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตโดยที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษในอเมริกาแล้วแหละ ก็สามารถไปตามย้อนดูกันได้นะคะว่ามันเป็นการใช้ชีวิตที่ลำบากขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วนะคะมาถึงจุดนี้นะคะ3ปีที่มาอยู่ที่อเมริกา เก่งภาษาอังกฤษขึ้นมากๆคนรอบข้างคนใกล้ตัวเนี่ยก็แบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณเก่งขึ้นมากๆกว่าเมื่อก่อนเยอะคือเราอาจจะไม่ได้มองเห็นตัวเราเองว่าเราเก่งขึ้นแต่คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะเขาจะมองเห็นว่าเราแบบเก่งขึ้นมีพัฒนาการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายแล้วเราก็จะแบบว่าสามารถที่จะแบบ ไป เหมือนกับว่าทำอะไรได้อะอาจจะหางานอาจจะเรียนอาจจะแบบหารายได้อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเพราะว่าเราแบบเก่งขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประสบการณ์นะคะการ มาเป็นออแพร์การย้ายประเทศมาเป็นออแพร์ของกั้งนะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถาม อะไรนะคะมีน้องๆหลายคนถามเกี่ยวกับโครงการออแพร์เข้ามาเยอะมากนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลายังไงเนี่ยเราจะค่อยมาพูดถึงเรื่องการเป็นออแพร์ค่าใช้จ่ายขั้นตอนยังงงยังไงก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ